เอามาค่ะพี่น้องมื้อนี้ สิพามาเฮ็ดก้อยหอยแครงเนาะค่ะ หอยมื้อนี้เราไปตลาดเราก็ได้หอยแครงมา หอยแครงในตลาดสดๆเลยนะคะ หน่วยเล็กหน่วยใหญ่ เพิ่นก็คะกันไป กิโลละร้อยสามสิบบาทค่ะ เพิ่นบ่ได้คัดเด้อค่ะเด้อ เพิ่นมีผสมมาเลยค่ะ แต่ว่าเจ้านี้นะเป็นหอยสดนะคะ ของทะเลแกจะสดมาก แล้วก็มาต้มแล้วก็ลวกแกะเลยนะคะ <coughs> แกะเอาแต่เนื้อจ้ะ ใส่ถุงไว้ให้มาให้แมงวันตอม นี่นะคะ เราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูหน้าตาน่ารับประทานไหมคะ แกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครชอบยำก็ยำ แต่เราจะก้อยกินแบบอีสานอีสานนะคะ เตรียมเครื่องไว้เลยค่ะ ผักบัวหัวหอมที่เฮาสิใส่เนาะค่ะเนาะ หน้าตาของเพิ่นหอยที่เฮาแกะเรียบร้อยแล้ว เฮาก็ เตรียมไว้หาผักหอมมาหั่นมาซอยมะนาว เตรียมไว้เลยนะคะ มีหอมป้อมหอมเปผักหอม มะนาวสองลูกสามลูกก็ว่ากันไป ใครมักเปรี้ยว ใครบ่มักกะ แต่ ก้อยหอยแครงพวกก้อยพวกยำนี่ต้องเฮ็ดเปรี้ยวๆเนาะ มันจึงแซ่บค่ะ ผักหอมเราก็ใส่หลายเลยค่ะ มะพริกข้าวคั่วเราก็คั่วไว้ เราก็ใส่ถุงไว้เนาะค่ะ บ่ให้กลิ่นมัน ให้กลิ่นมันอยู่ได้เหิง ข้าวคั่วเราก็คั่วแล้วเราก็ใส่ถุงไว้ มันจะได้หอมนาน เพราะว่าเราคั่วเป็น จำนวนมาก <coughs> ใส่มะนาวลงไป บีบมะนาวลงไปนะคะ เราจะทำการก้อยแล้วนะคะ ใส่มะนาวลงไปสองลูกจ้ะ พริกขั่วลงไป ไผมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ใส่เผ็ดปานกลางค่ะ ใส่ช้อนครึ่งนะคะ ช้อนโต๊ะข้าวคั่ว ใครชอบหอมก็ใส่เยอะๆ ข้าวคั่วเราคั่วเองมันสิหอมเนาะค่ะ เรา ทำใหม่ๆสดๆ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว วิธีคั่วข้าวคั่วอยากให้หอมเอาข้าวเจ้าเนาะค่ะ ใส่หัวจะไคร้ซอยเข้าไป ใส่ใบมะกรูดคั่วนำกันเข้าไป แล้วก็มา ป่นรวมกัน ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป ใครชอบนัวก็ใส่เยอะๆ ใส่น้ำปลาลงไป อันนี้ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ เอาน้ำปลาร้าฮวาดลงไป <coughs> ใส่ลงไปเลยจ้ะ เฮามักรสชาติไปแล้วเฮาก็ปรุงรสตามใจชอบ ถ้าเฮ็ดกินในครอบครัวเฮาเนาะค่ะ เฮ็ดให้มันถูกปากถูกใจในครอบครัวเฮาก็พอค่ะ ว่าเฮาบ่ได้ทำขายค่ะ เราทำกิน เป็นความสร้างความสมัครสมานสามัคคีในครอบครัวของเราเองคือช่วยกันทำกับข้าวค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เอาผักหอมผึกลงไปแล้วเราก็มาขลุ่นค่ะ ขลุ่นให้เข้ากันให้เครื่องปรุงเข้ากันดี แล้วก็เราก็ <coughs> ชิมรสตามใจชอบ เดินย่างไปหาเก็บผัก มากินกับยอดกระถอกกระถินมื้อนั่นล่ะค่ะ มื้อนี้ได้หน่อไม้ต้มกับยอดกระถินเนาะค่ะ ก้อยเสร็จแล้ว <coughs> เราก็มาชิม ดูว่าแซ่บอยู่บ่ รสชาติเป็นแนวใด อร่อยไหม ก็ถูกใจถูกปากเฮาแหละเนาะค่ะเนาะ เอาปรุงเอาตามที่เฮามักหั้นแหละค่ะ เรียบร้อยแล้วเฮาก็มาทำการเสิร์ฟใส่จานเลยจ้า เอาใส่จานห่างพาข้าวสู่กันกิน พร้อมรับประทานแล้วนะคะ มารับประทานด้วยกันนะคะ มากินนำกันระเบือ ก้อยหอยแครง รสเด็ดเด็ดจัดจ้านจ้า มามามา